สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็
เออใช่เหรอ
อืมลูกกอล์ฟลำเพลิน Official โอ้ยซื้อช่องเจ้าของมือนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่เรามาบ้านพระเอกวัดศิวดลนะคะมือนี้มาบุกบ้านไอวัดนะคะโอ้ยบ้านเพิ่นคืองามค่ะพี่น้องค่ะ ผู้อื่นก็มาไปแล้วล่ะ แต่ว่าหนูหงก็เคยมา เจ้าของบ้านอยู่ไหนนะมีหน้าบ้านมีไอ้เต้าเงาะด้วย อุ้ยคือสวยแท้อยากมีบ้านแบบนี้จังเลย เจ้าของบ้านอยู่ไสนอมันก็ย่างออกมาหลังบ้าน อุ้ยมีมุมตรงนี้ด้วย พี่น้อง อุ้ยชื่นชอบ ชื่นชอบจังเลย นี่พี่วัดอยู่ไหน
อู้ยกล้อพร้อม หาเอาแล้วเนาะสั่ง
เออเออเออไม่อยากบอก
ยังไง มันตาหักแก่
เราเราไม่กับพอตัว
เด็กหน่อยทั้งได้มาเรียนอยู่นี่ อ่าใส่กระเป๋าแล้ว ใส่กระเป๋าแล้วหนึ่ง
ไม่ไม่อีกเบอร์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์
อุ้ยตาหา
คุณแม่ก็มานะคะ แม่ปีก็มา
หกแปดเก้า
อยากได้
หกหนึ่งสามแปด
อันนี้คือจะนอนแบบไม่ล้างหน้าเลยใช่ไหม เอาแบบนี้เลยใช่ไหม
พี่ก๊อฟดู นั่งข้างดากมันไง เอาทำไมมันไม่หมุนน่ะ
เอาไม่กันนะ
ตอนนี้ไม่เคยหมุน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยยกล้อด้วย
อุ้ยมามาเร็วๆมานี่มานี่มานี่นี่เห็นมองมาแล้ว
เอาเอิญกับมา
มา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 
ไปนั่งข้างหลังมัน
หมุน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 
ไปนั่งลง
นั่งไม่ได้น้องจะหัก
เออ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 
เออเอามุนแม่มุนแม่ก้อย
หมุนมาได้แล้วมันวิน
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวนี้นั่งเอง
ว้าย สงสารน้องนะ
ไป
โอ้ยเห็นน้องบอก
ไป
ลมอย่างเงี้ยเป็นลมแล้วเมื่อกี้
วินไง
ไม่ชอบบ้านพี่วัดจังเลยอะหิวน้ำค่ะพี่น้องหาน้ำกินก่อน ขอกินน้ำหน่อยนะคะ
จะเอาอะไร
อุ้ยลืม สวัสดีค่ะ
นี่เขาไม่ไม่เอาของเหมือนกัน ไม่เอาอะไร
มีเด็กอยากได้ของเล่นละ
มาชิมชิม
ป้าป้าอยากได้
มีเด็กอยากได้ของเล่นละ
อันไหนต้นนี้เหรอ
ไม่ได้สนใจอะไรเลย
ของเล่นมันอายหลายหลาย
ไม่ได้สนใจอะไรเลย
เริ่มถือเราซื้อ
นี่แล้วว่าจะเป็น
ซื้อเพราะยังเพราะมากบอก
ทรงยังแบดแซดยังบอย
ไม่ได้แต่งหน้าได้ไหม
เอาลองสิ เอาที่เหมือนกระแสนะ
บ้า
<laughs>
งั้นรอดยังไงวะ
มีอีน้อยๆนี่ด้วย
อุ้ยมียาเขียวด้วย
อันนี้คือจะมาขโมยของใช่ไหมเนี่ย
ไม่ แต่ว่าอันนี้อันอันนี้มารอบสองเพิ่งเห็นอันนี้ไง
ไม่แต่ว่า
เอ็ด
บรึ้ง
โอ้
มีกี่ห้องนอนในบ้านพี่วัด
สิบ เอ็ด
มีนี้ มีนี้อุ้ย
มันเป็นอะไรหรอ
ห้องนอน มีนี้ อันนี้คือห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ วัน
อ๋อ
อย่า
วัน
เข้าห้องน้ำหรือเปล่า
อ้วนอยู่ในห้องพี่วัน
คุณแม่มารถใครคะแม่
มากับพี่วัดนี่แหละลูก
อ๋อ
แม่ยกเขาบอก
ไม่ใช่เรากับไม่ใช่วัดเหรอ
<coughs> อุ้ย ชื่นชอบบ้านพี่วัดจังเลย
อันนี้ด่าง
พี่ก๊อฟมาดูนี่พี่ก๊อฟ
ด่างเหลืองชมพู
อะไรคะ
มาดูนี่
เอออันนี้ก็สวย
มาดูนี่ พี่เอนอนกับพี่วัดนะวันนี้
ไหน
นี่ไง
โอ้ซื้อๆซะอันใดลูกอันนี้มากอะ
พลอยมณี
นั่นไง
พลอยมณี <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
กับแม่วันนี้
พลอยมณีนอน นอนกับพี่วัด
เอานอนด้วยกันนะวันนี้
สิบัวตื่น
นอนหลับไหมเนี่ย
อุ๊ย จะนอนหลับไหมเนี่ย
นอนหลับไหมเนี่ย
เอาไว้ข้างหมอนด้วยนะ ต้องเอาไว้ข้างหมอนด้วยนะ
อุ้ย
ไม่ทำไมไม่เอา
เอามานี่หน่อย
เอาหัวไปทางโน้น
เราไปดูพี่วัดเขา อธิบายเรื่องต้นไม้ก่อนเดี๋ยว
ไอ้ใบนี้คือขาดที
จะไปถามพี่วัด
เออแม่แม่เขาไปนอนอยู่หุ่น อาจจะนอนอยู่ผีห้องน่ะ
ไอ้ไอ้ใบนี้ขาดทีได้วะนี่
ไปให้ให้รถลา
<laughs>
ใบนี้คือขาดนี่
ส้มเออส้ม
ไอ้วัด
นะ
แต่งเบิดเท่าใดนี่
โอ้ บ้านบ้านไม่ต้องถึงถางต้นไม้ก่อนค่ะแล้วขายต้น
ก็นั่นแหละ
ได้ได้หลายบาทเลยนะคะ
ก็นั่นแหละ ต้นไม้น่ะแพงกว่าบ้านอีกนะ จริงๆแล้วอ่ะ
ต้นไม้แพงมาก
อุ้ยเบิร์ดหลายไม่อยากร่วมมูลค่า
ต้นไม้แพงกว่าบ้านอยู่นะตอนนี้
บ้านบ้านบ้านนี้เท่าไหร่พี่วัดกี่ล้าน
อันนี้เพิ่งซื้อมาเหรอ เอออันนี้เพิ่งมาของมันเพิ่งมาถึง ฮะ
บ้านกี่ล้าน
สองจุดแปดสองล้านแปด
อ๋อ แล้วแต่ว่าต้นไม้นี่
อุ้ยอยากสีกไว้นี่สีกได้ป่ะนี่
เออโอ้
<laughs> ใจเย็นเด้อ
ทำอะไรทำเลย
ไม่อยาก
อันนี้
ทำอะไรทำเลย
อันนี้ต้นละ
ไปกันเลยบอก
ต้นละประมาณหมื่นห้านะสมัยนั้นน่ะแต่ว่าตอนนี้
อันนี้แมนแต่มาเมิน
แต่ว่าตอนนี้เท่าไหร่ละ
ไม่ตอนนี้ถูกแล้ว
ดึงใบมากกันนะเธอ
ตอนนี้นะ
ไล่นางงามเด้อเบิ่งในลูกใจลูกบักงาม
ตอนนี้เท่านี้น่าจะประมาณสองพันกว่า
เดี๋ยวสิแบ่งลูกนางอยู่
ถ้าใครซื้อตอนนั้นก็คือซื้อซื้อความโง่
แต่ว่าพี่วัด
เอาอยู่บอก
เอาพูดจริงๆ
ดึงดึงดึง
ไม่ต้อง
ว่านี่ก็นี่ก็ซื้อมาเหมือนกัน
เลย
ต้องเป็นคน
อันนี้ก็หมื่นห้า
โอ้ยไปก็ซื้อมา
หมื่นห้าต้น
อ้วนเราไปเอาของเถอะปัง
ต้นซ้ำนี่หนึ่งมั้งนี่
บวกกันซื้อมาหมื่นหนึ่งนี่
หมื่นห้า
น้อยก็นี่อีก
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนี่ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องต้นไม้นี่
อันนี้อัน
กระดาษ
กระดาษด่าง กระดาษด่าง
กระดาษด่างขาว
อ๋
ขาว
อันนี้หูช้างด่างเหลืองนี่
อ
ช้างด่างเหลือง
พวกนี้หูช้างด่างเหลืองหมดเลย
ช้างด่างเหลืองจะแพงกว่าด่างขาว
อันนี้ก็คือ built-in เพิ่มใช่ไหม
ข้างหลังวิวเพิ่ม
วิวเพิ่มเป็นห้องครัวเป็นครัวไทยใช่ไหมคะ
ห้องครัว ครัวไทย
พี่วัดเป็นที่จริงแล้วพี่วัดเป็นคนรักธรรมชาตินะครับเป็นคนที่อ่อนโยนมากเขาบอกว่าคนที่ปลูกต้นไม้แล้วก็รักธรรมชาติเป็นคนที่สุภาพแล้วก็สุขุมแล้วก็อ่อนโยนแต่ว่าบางอย่างก็โลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน
เราจะด้วยความรกหลังบ้านครับ
ไม่ไปดูแล้วไปดูมาแล้วแต่ชื่นชอบมุมนั่งเล่นตรงนู้นมากเลย
ไปแล้วเหรอ แล้วก็จิบเบาได้มุมนี้
หรอ
อันนี้ขอตอนกิ่งได้ไหม
ไม่อันนี้คือแต่งเองหมดเลยใช่ไหมพี่วัด
แต่งเอง
ขอตอนขอตอนกิ่ง
จะเอาต้นไหน อันนี้ก็
ว้าวเอาเลนโอ้ยแดงอินโด
แดงอินโดก็ได้มาหลักหมื่นเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้เท่าไหร่ละ
ตอนนี้เรา
โอ้ยนอนละ
หลักพัน
พัน นี่ได้ว่า นอนในน้อยนี่หมื่น
โอ้ย
อ๋อก็คือเอามาตั้งแต่ตอนเล็กๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ทุกคนอันนี้ตอนนี้อันนี้มันเป็นไม้ตามหามากเลยนะอะไรนะหน้าขาว
จัน อันนี้จันขาว
เออเสน่ห์จันขาว
ทำไมโบถึงรู้เรื่องต้นไม้จังเลย
มันก็ชอบ
เอาที่บ้านที่บ้านที่บ้านทำร้านต้นไม้
อันนี้จันอันนี้จัน
อ๋
ขาย
ดำ
อ
จันนางหรือจันดำวะจำไม่ได้
จันนาค
อันนี้เดลีจักรพรรดิ
เฮ้ยนี่มันก้านมันไม่ดำโน่นก้านดำมันอยู่นู่น
โอ้ยชื่นชอบบ้านพี่วัดจังเลย นี่ถ้ามีบ้านแบบพี่วัดนี่ไม่ไปไหนแล้วนะจะอยู่แต่บ้านละ
<laughs>
จะไม่ไปไหนละ
แต่กี้งามบัดนี้บ่ค่อยได้อยู่มันก็เลยแบบ
มันก็เลย ดูรกๆใช่ไหมมันไม่มีคนน่ะ
เออโลกบ้าอันนี้ก็บ่ได้แต่งเห็นบ่มันขึ้นน่ะปกติต้องตัดตัดตัดออก
บ่ได้อันบ่ได้ตัดแต่งเนาะ
ถ้า
เนี่ยนะ
ถ้าคนรู้น่ะโดนขโมยแล้วนะเพราะว่าไม่มีคนอยู่บ้านต้นไม้น่ะ
เอาแล้วปกติพี่วัดอยู่กับใครนี่
อยู่คนเดียว
เอาเหรอ
ปกติอยู่คนเดียวแต่ว่าพ่อกับแม่กับสองหมื่นมาเทื่อนึง
อันนี้อะไรนะ
อ๋อก็คือพ่อกับแม่ก็คืออยู่อีกหลังหนึ่งอย่างนี้เหรอ
พี่โลลายเมฆเหรอ
อ่าพี่โลหูช้างอะไรพี่โลหูช้าง
คะ
ลายเมฆใช่ไหม
น่าจะแม่
อันนี้รายการ อ่า
นี่
สำรวจพืชโลกนะคะ
แต่จัดสวนจัดเองเหรอ
ตัดเอง
อุ้ยแต่ชื่นชอบอยู่นะ
อุ้ยเป็นคนมีศีลนะ
หกไปแล้วหัวหัวหัวไปแล้ว
เอ้ย ถือว่าเป็นคนที่แบบ
เป็นคนมีศีลมาก
ยิงอยาก
เขาเรียกอะไรอ่ะ
มุมเนี้ยว่าจะว่าจะอันเสื่อนตุ่มมันนั่นมากแล้วก็เอา
เห็นไม่มีหลังคาซะ
อะไรเรื่อยที่แบบว่า
อืม
อันนั้นมาลง
เป็นคนที่มีเซนส์เรื่องการจัดสวนอะคือแบบ
ชอบ มักศิลปะ
ตอนแรกว่า
นี่บอลด่างบอลนาด่างบอลบอลอันนี้ออดิฟ
ออดิบดัง
ออดิฟ
นี่ตอนแรกว่าจะถามพี่วัดว่าแบบว่าได้จ้างให้เขามาจัดสวนให้ไหม
บอบอบอ
แต่อันนี้ก็คือวางแบบเองวางแผนเอง
เนี่ย
มีแต่ไม้ด่างเนาะ
มาสมัยเป็นไม้ด่างน่ะล่ะ
อยู่บ้านเป็นแต่มีความสุขเนาะไอ้วัด
อันเมื่อต้นไม้มันซื้อเองเบิด
ยามเดี๋ยวอยู่บ้านเป็นแต่มีความสุขเนาะ
อืมตื่นเช้ามาก็จังสิก็บ่อิหยังก็เบิ่งต้นไม้รดน้ำต้นไม้ไป
หนูแฮงนัก มานั่งนั่งเว้ากับต้นไม้
แม่นโอ้ต้นไม้นี่ชอบมากเลยชอบชอบบ้านที่มีต้นไม้เยอะเยอะอย่างเงี้ย
ช่วง
เยอะแต่รกถ้าได้อยู่ก็คงไม่รก
ไม่แต่มันไม่ถือว่ารกนะเอาจริงๆแล้วก็มันยังเป็นสัตว์เป็นส่วนนะแม่
อันนั้นมันมันไม่ได้น้ำมันเลยไม่โตสักทีอะ
อืม
อะไรนะเขาเรียกว่าไว้ลาวาเหรอ
แม่น
อืม
ตอนแรกว่าอันเจ้าหญิงนึกว่าพระเจ้าหญิงพรหมเปีย
ไหนไหนอันไหน
นู่น
อืม
จริงๆมันใบมันสิใหญ่ซ้ำนี่เด้
แมนใบมันจะใหญ่มาก
กระดูกมันจะ
มันต่างกันตรงไหนเนี่ย
ไว้ลาวามัน เราต้อง
นี่ทำไมอันนี้สวยจัง
ไว้ลาวา นอน้อยๆ
<laughs>
ก็อยากสิว่า
นี่อันนี้ทำไมอันนี้สวยจัง
มันกระดาษขาว
มันว่ากระดาษอะ ขาย
สมัย
ซื้อถือปีมันแพงไหมแพงแพงเองซื้อ
แมน
บัดนี้เขาบอกว่าอุ้ยกำลังลง ลดแล้วได้เออลงแล้วโอเคเอา
ตะกี้ซื้อมาขายไงโควิดว่ามีบ่ได้บ่ได้ล้ำสองปีซื้อมาขายต้นใหม่ ก็ได้หลายบาทอยู่นะแต่ว่า ก็มาขาดทุนช่วงธันวามกราเนี่ย
ช่วงที่มันลงใช่ไหม หรือว่ายังไง
ใช่ช่วงช่วงราคามันดิ่งลงเพราะว่าคนทำกันเยอะได้นี่ไงที่มีข่าวแบบว่า ไปแลกรถตู้กับซื้อบ้านไง
แมน มุ้งนี่อะไรเนี่ย
เอาอันนี้เหรอ
ตัวนี้แหละเออที่แลกรถตู้นะ
โอ้ยแต่กี่สามารถสีได้ จำนี่รักนี่ว่ามันสิสามสี่หมื่นบ่นี่
แล้วตอนนี้ล่ะ
แมน
จากไรก็เฮาอีกเลย
เขาขายต้นไม้ไง
เอาอีหลีต้นผูผู้ใด ปลูก มีดอกนี่เป็นคนมีดวงมีโชคอีหลีด้วยนี่
ก็สิดวงก็สิโชคอยู่นั่นล่ะเบิ่งเพิ่นแน่พุ่น
ซื้อมาเป็นดอกเลยบอก
ดอกอะไรปะนี่ เหมือนมันเป็นดอกบ่กี่ต้นดอกตอนซื้อมาน่ะ
อันนี้ก็คือมามาพอมาปลูกแล้วมันก็ขึ้นเองอันนี้ใช่ไหม
แม่น
อันนี้คือโซลาร์เซลล์อันไฟบ้านไฟอันไหนพี่วัด
ไฟมันไฟสวน เยี่ยมแรงมากครับ
โอ้ยนี่เห็น
นั่งติดได้ก็
นี่เห็น reference การจัดบ้านแล้วนะ
ทำทำบ้านสองล้านแปดแต่ว่าซื้อต้นไม้ประมาณสามล้าน
เออ
ทำไมเยอะเด้อนี่
มูลค่า
เอาต้นนี้ก็สามหมื่นนะจ๊ะนี่
อันนี้ก็คือซื้อมาลงเอง
อันนี้คือต้นอะไร
ใช่ซื้อมาลงสมิธแดง
ใช่ไหมคะ ตอนซื้อมามันใหญ่สำนีบ่
อ๋อ
จะเอาต้นใหญ่มาเลย สามหมื่นห้าแต่ว่าใบมันมันมันประทันหลาย
แต่ว่าไหนเป็นภูมิเป็นหยังเนาะ
อ่ะพวกนี้ต้นละห้าพัน ไออะไรนะน้ำเต้า
อ๋
น้ำเต้า
เอย นี่น้ำเต้าแล้วก็
อ
ต้นจิกน้ำมันนี่หาพันหาพัน ต้นซื้อว่าได้
ไว้ชื่นชอบนะ
ต้นหาพันเบิร์ดหมดเนี่ย
ถ้านี่มีบ้านแบบพี่วัดนี่จะไปไหน ไม่ไปไหนเราจะอยู่แต่บ้านละ โอเคค่ะพี่น้องพ่อหอมปากหอมคอนะคะเดี๋ยวจะไปหาเฮ็ดแนวกินหาแนวกินแล้วค่ะ ตอนนี้ ขอบคุณพี่วัดนะคะ ที่นำทัวร์บ้านวันนี้นะคะขอบคุณน้องโบนะคะที่
ได้เลยครับว่างๆมาเด้อยินดีต้อนรับทุกคน
ขอบคุณน้องโบที่อ่า วันนี้ แนะนำต้นไม้
แนะนำต้น
โอเค
จ้ะ
ไปแล้วค่ะพี่น้องคะพอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ตะกี้ต้นบางใหญ่แบบนี้เอาหน้าม่าน